สวัสดีครับช่างมะพาซ่อมรถนะครับ วันนี้ช่างมะก็มีเรื่องจะมาคุยให้ฟังนะครับ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าบางคนเรามองข้ามมันเลยกลายเป็นเรื่องของ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ Toyota Vigo นะครับ เรื่องเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับ ตามมาเลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ ลูกค้าเอารถมาให้ช่างมะดูน้ำมันรั่วที่ ฝาครอบวาล์วนะครับ ซึ่ง จากที่ช่างมะได้ดูแล้วนะครับมัน มีร่องรอยของการแก้ไขมาแล้วนะครับก็คือ เอากาว นะครับมาทา ที่ ลูกยางตรงนี้นะครับ สาเหตุที่ช่างมะตรวจพบนะครับ พบว่า ฝาครอบวาล์วนะครับแตกร้าวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูจุดที่แตกร้าวนะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับสาเหตุที่พบก็คือฝาครอบวาล์วแตกร้าวที่ตรงจุดนี้นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เนี่ยครับ แตกร้าวนะครับ ถามว่าแตกร้าวได้อย่างไรนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ฝา แตกร้าวเลย เกิดจากว่าฝาครอบวาล์วตัวเนี้ยมันเป็นพลาสติกนะครับแล้วมันทำงานอยู่กับความร้อนนะครับมันก็จะกรอบไปตามอายุการใช้งานนะครับ นอกจากนั้น มันก็จะมีลูกยางตรงนี้นะครับที่เป็นยางฝาครอบวาล์วที่ใส่อยู่ตามนี้นะครับ มันก็จะแข็งนะครับทีนี้ เมื่อมันแข็งนะครับ พอมันแข็งปุ๊บเนี่ยมันไม่มีความสามารถที่จะยืดหยุ่นตัวเพื่อที่จะซับกับหน้าฝาวาล์วได้นะครับ พอมันไม่ยืดหยุ่นซับฝาวาล์วได้น้ำมันก็จะซึมออกมาภายรอบนอกได้นะครับ ทีนี้ ปัญหาก็คือตัวลูกค้าเองหรือว่าตัวช่างคนที่ทำอันนี้เราไม่ชี้ชัดนะครับ ก็ได้ทำการถอดออกมานะครับ ทีนี้พอถอดออกมาแล้วนะครับ ได้ทำการใช้กาวนะครับกาวประเก็นเหลวครับ เนี่ยครับที่เป็นรอยเนี่ยได้ทาไปนะครับ ทาไป พอทาเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาเข้าไปประกอบที่ตัวรถนะครับ เนี่ยครับ ก็เอาเข้าไปประกอบที่ตัวรถนี่นะครับ ทีนี้ปัญหามันเกิดตอนนี้นะครับ คือว่าที่ฝาครอบวาล์วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับ ว่ามันมี เป็นบูชปลอกเหล็กอยู่นะครับ เพื่อที่จะเวลาเราขันน็อตเข้าไปเนี่ยบูชปลอกเหล็กตัวนี้มันจะไปค้ำกับฝาวาล์วนะครับ เพื่อไม่ให้มันยุบมากเกินไปกว่านี้นะครับ แต่ด้วยสาเหตุที่ว่าไม่ว่าจะเป็นช่างหรือลูกค้าเองนะครับ เอายางแข็งเนี่ยที่ใส่เข้าไปเนี่ย ยางมันก็ถูกกดลงไปแล้วมันก็ตายตัวแล้ว มันจะไม่เด้งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นพอเราทากาวลงไปแล้ว ช่างหรือคนที่เขาประกอบเนี่ยเอาเป็นง่ายๆว่าคนที่ประกอบอะครับเขาก็พยายามขันน็อตตัวนี้ให้แน่นๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันลงไปบีบ เพื่อให้ลงไปบีบยางให้กดให้แน่นๆขึ้นนะครับ มันเลยทำให้ฝาวาล์วตัวนี้แตกเนื่องจากว่าบูชเหล็กตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะสังเกตเห็นบูชเหล็กตัวนี้ เห็นไหมครับ มันถูกขันบีบจนมันบานออกครับ หมายถึงพอมันบานออกปุ๊บมันก็จะยุบตัวลงไปอีกไม่ได้ ไอ้พลาสติกตัวนี้มันก็เลยแตกครับ เพราะว่าบูชเหล็กตัวนี้เห็นไหมครับ มันมีรอยผ่าอยู่ทุกตัวนะครับ ยิ่งเราขันหนักเท่าไหร่นะครับ มันก็จะบานออกด้านข้าง พอมันบานออกด้านข้าง มันก็จะไปเบียดพวกนี้แตกครับเนี่ยครับที่เราเห็นรอยแตกเนี่ยครับนะครับ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ สาเหตุหลักๆที่น้ำมันมันรั่วนะครับ จริงๆเราควรที่จะเปลี่ยนยางตัวนี้นะครับ ซื้อยางมาเปลี่ยนเลยครับ เส้นหนึ่งไม่เกิน 200-300 ครับ ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ แล้วประกอบกลับเข้าไป แล้วขันไม่ต้องขันแน่นครับ ขันแค่แปะแปะแปะแล้วก็ขันอีกนิดนึง เพื่อให้มันอยู่ ที่มันอยู่จริงๆก็คือยางเนี่ยครับ มันจะซับตัว แต่เมื่อยางมันแข็ง ต่อให้คุณทากาวยังไง มันก็ไม่อยู่ครับ เพราะว่ากาวอ่ะ มันเข้าไปแปะกับยางที่มันแข็ง ยางที่มันแข็งมันไม่ยืดหยุ่นตัว ยังไงน้ำมันก็รั่วอยู่ดี แต่พอเห็นว่าน้ำมันรั่ว คนที่เห็นก็ขันเข้าไปอีก ยิ่งขันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งอัดไอ้ฝาตัวนี้แตก สุดท้ายก็เลยต้องได้เปลี่ยนฝานะครับ นี่ครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนฝาใหม่นะครับ ซึ่งฝาใหม่ก็จะมีลูกยางตัวบนมาให้ แล้วก็โอลิงด้านในมาให้นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะแพงกว่าถอดออกมาเปลี่ยนฝาอย่างเดียวไม่ใช่ ขออภัย <laughs> พูดผิด ก็จะแพงกว่าที่เราถอดออกมาแล้วเปลี่ยนแค่ลูกยางตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ มันจะกลายเป็นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ บางสิ่งบางอย่าง 200-300 ไม่ยอมเสียนะครับ สุดท้าย โดนเข้าไปหลักพันนะครับ ไหนจะค่าแรงอีกนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ คือถ้าเราเจอประเภทที่ว่าเปิดฝาออกมาแล้ว มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ ให้รู้ไว้เลยครับ พวกลูกยาง พวกซีลอะไรพวกนี้นะครับ มันแข็งแล้วนะครับ อย่าไปฝืนเอากาวทามันเลยครับ ให้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ อะไร 200-300 นะครับ ดีกว่าเสียเป็นพันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดถูกใจกดติดตามแล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างมะได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ